อันนี้ฉบับไม่มีทะเบียนอันนี้ฉบับทะเบียนนะคะ เวอร์ชั่นใหม่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟ คนสมัยก่อนกินแต่ของที่ปรุงสุกแล้วนะคะ แม่น กินแต่ลวกผักตำแจ่วนะคะ มันก็อายุยืนเด้ คนสมัยนี้อายุไม่ยืนเนาะ
ชื่อเมืองแปดริ้วหรือว่าเมืองฉะเชิงเทรา หลักฐานกำแพงเมืองเก่ามีไว้ให้เราได้เป็นอนุสรณ์ องค์พระรำลือ นามชื่อหลวงพ่อโสธร แดนปราชญาศรีสุนทรจึงร้อยบทกลอนไว้เป็นหลักฐาน เมืองนี้ผู้นำสร้างธรรมอย่างไม่เคยท้อ ร่วมกันสู้งานสานก่อ
ขอบคุณนะคะหัวใจกอดๆ
เพื่อสู่จุดหมายก้าวไปด้วยกัน สุดเขตแค่ไหน ไม่ว่าถิ่นใดกันดารได้เห็นผู้นำทุกท่าน เฝ้าคอยให้กำลังใจ แม่บางปะกง สายน้ำหล่อเลี้ยงชีวา เกิดตำนานเล่ามาว่ามีปลาช่อนใหญ่มากมาย ดินที่อุดมด้วยป่าไม้เขาอ่างลือใน
อิ่มเหล่าใหญ่ <laughs> น้องต้อมเอาได้ไปกรีดยางป่ะคะ
สัตว์ป่าได้
น้องต้อมได้ไปกรีดยางป่ะ
มาอาศัยเขาอ่างลือใน คงไว้สม
ขอบคุณนะคะ
บู รณ์ ด้วยแรงศรัทธาที่หลั่งล้นมาเมื่อครามีงาน
หัวใจกอดกอดขอบคุณนะคะน้องต้อม
นมัสการร่วมสืบสานไม่ให้เสื่อมสูญ เรามีหลวงพ่อ
เป็นหยังคือบ่กินไม่หยัง
องค์เดียวกันที่คอยค้ำจุน
กินข้าวเหรอ
ฉะเชิงเทราบ้านเราสมบูรณ์
เป็นหยังคือบ่กินเอามันอิ่ม <laughs> เดี๋ยวออกจากห้องไลฟ์จะไปกันทละนะคะ
เชื่อมสะพานบุญ ด้วยคุณ
ไปหาเที่ยวนะ
หลวงพ่อ
ออกจากห้องไลฟ์นะคะ เพิ่นว่ามีหมอลำกลอนซิ่งบ่รู้ว่าแม่นหรือบ่แม่นนะคะ จากบ้านไปกันตลาดจักเจ็ดกิโลบ่คะ ห้าโลหรือเจ็ดโล ไปเที่ยวงาน
แม่บางปะกง สายน้ำหล่อเลี้ยงชีวา เกิดตำนานเล่ามา
ขอบคุณนะคะรูปสติ๊กเกอร์
ว่ามีปลาช่อนใหญ่มากมาย
เอากินบ้องคำคำไหมคะ
ดินที่อุดมด้วยป่าไม้ก็อ่างลือใน สัตว์ป่าได้ มาอาศัยก็อ่างลือใน คงไว้สมบูรณ์ ด้วยแรงศรัทธา
ขี่มอไซค์ได้ไป
ที่หลั่งล้นมาเมื่อครามีงาน
ขี่มอไซค์ไป
ไหว้กราบนมัสการร่วมสืบสานไม่ให้เสื่อมสูญ เรามีหลวงพ่อ องค์เดียวกันที่คอยค้ำจุน ฉะเชิงเทราบ้านเราสมบูรณ์เชื่อมสะพานบุญ ด้วยคุณ หลวงพ่อ
ก็ฟังแต่เพลงนี้แหละน้องตอม